กำลังพักผ่อนนะคะใครอยากมาก็มาได้นะคะ
อ่ะเข้าไปนั่งเดี๋ยวป้าถ่ายให้สำหรับ
สำหรับ แป๊บนึง ทำนะคะ ใครอยากมาถ่ายรูปหรือว่าใครอยากมา กินที่ร้าน
วันดูที่ได้ สำหรับนะคะใครที่อยากมาที่นี่ทำไม
ก็สามารถมาได้นะคะที่ร้านที่ร้านพักผ่อน
เป็นไงมั่ง
แล้วมุมสวยมากเลยนะคะ มาให้อาหารปลา
เอ๊ะชอบที่สุดก็คือ
อาหารปลา
<laughs> ห่านปลาปี
ตอนนี้นะคะก็
สวัสดีค่ะ
ที่นี่ที่ร้าน
พี่หยกมาไหน
ร้านพักผ่อนนะคะ
ดังๆค่ะไม่ได้ยินเลยค่ะ
ร้านพักผ่อนนะคะ
อ๋อเดี๋ยวคนอื่นตกใจ
ใช่
อ่ะตามไปตามไปเจออะไรมั่ง
โคนปลา
น้องดีดีดีนะดีๆนะ ทีละหน่อยนะนิดหน่อยนิดหน่อย อาหารปลาไม่ใช่อาหารคน นิดเดียวนิดเดียวค่ะลูก โอ้ พอพอพอ
โอ้โห
<laughs>
กินกันอย่างอร่อยอร่อย
เดินดีๆค่ะลูกโอเคเดี๋ยวไปตรงโซน ชอบมากเลยก็คือจะเป็นอารมณ์เป็นแบบ สวนเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้เป็นลำธารนะคะนั่งได้จริงโยกแต่ต้องถอดรองเท้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าพับขางเกงให้ก่อน
ปลามันไม่มา
ไม่ต้องโดดค่อยๆค่อยๆ <laughs> นี่คือลำธารน้อยๆของของที่นี่นะคะน่ารักมากเลย
เรารีบไปเถอะ
ฮะ จริงเดินโซนไม่เปียกได้ไปข้างหลังไหม อ่ะอ่ะ
ไม่ลงไม่ลงโอ้ยชุดเปียก
โอ๊ย <laughs> กลัวชุดเปียก เคเค อันนี้ด้านด้านหลังนะคะที่เป็น สวนเอ่อน้ำ น้องระวังรองเท้าน้องอะมันลื่น ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะคะตรงนี้
ไม่ร้อนด้วย
ฮะ
ร้อนด้วย
ต้องเดินแบบ มีสมาธิมาก
เพราะว่าไม่มีที่กั้นนะคะอันนี้ต้องระวังมากเลยพี่หยกระวังนะ ก็คือให้ไปคนเดียวจะได้มีสมาธิไม่งั้นก็จะแบบโอ้เคเค
อะไรนะ เรามาเจอกระจกตรงนี้นะคะ
ข้อหนึ่ง
โดยป้าก็จะเป็นแบบหอบหอบของให้หลานนะคะ ดูดูดู
ดูปาก อื้อหือ
อันนี้ด้านหน้าที่จะขึ้นไปนะคะ
อร่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นมุม อ่ะน้องเดินไปทางนู้น อ่ะมาทางนี้ลูกค่ะ ไปอ่ะเดินค่ะ เดี๋ยวป้าดูให้ สุดๆ <laughs> ค่ะ ตรงนี้นะคะ
โอ้โห โอ้โห ตรงนี้ สวยตรงนี้นะคะก็ที่เรานะคะเดินไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนี้ก็มีลำธาร
ใช่ อารัมพานอยู่ทางไหน ทางนี้ค่ะ
เดินตามมา
นี่นะคะ วิวโดยรอบนะคะ ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ ร่มรื่นชื่นกระมวลมากเลย <laughs> ตอนนี้เรายังไง bye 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 แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูป้ายชื่อ
อ่าอ่าอ่า ไปชื่ออะไรวิ สดชื่นมาก ฮะ อะไรนะ ถามดิ อันไหนทางออก คือหาทางออกไม่เจอค่ะ นี่มีเถาวัลย์ด้วยนะคะ อันไหนทางออกคะ คุณหยกถาม ที่นี่นะคะ
เข้ามาเร็ว มาค่ะ เดี๋ยวให้ดูป้ายชื่อ มาเลย นี่ตามมาเร็ว
ค่ะ
มา กำลังพักผ่อนนะคะใครอยากมาก็มาได้นะคะ
อ่ะ เข้าไปนั่งเดี๋ยวป้าถ่ายให้
สำหรับ
สำหรับ
แป๊บนึง ตามนะคะ ใครอยากมาถ่ายรูปหรือว่าใครอยากมา กินที่ร้านก็มาได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ลาไปก่อน
โอเค วันทูทีได้ สำหรับนะคะ ใครที่อยากมาที่นี่ทำไม
ก็สามารถมาได้นะคะที่ร้านที่นะคะพักผ่อน
เป็นไงมั่ง
แล้วมุมสวยมากเลยนะคะ มาให้อาหาร
เอ๊ะชอบที่สุดก็คือ
อาหารปลา
<laughs> อาหารปลาฟรีด้วย
ไปกัน
ไม่รู้เก็บตังค์หรือเปล่า แต่ว่าให้ไปแล้ว <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวไว้มาใหม่ ร่มรื่นชื่นกมลที่นี่นะคะ พักผ่อน บ๊ายบาย